แพนเค้กแผ่นบาง ก็จะได้บางประมาณนี้บางมากๆ บางคนชอบแผ่นหนาก็ทำแผ่นหนาได้ แต่ของเราทำแผ่นบางนะคะ ทีนี้เราก็จะมา ลองชิม pancakes ดู กินกับแยม แยมผลไม้ ทาแยมลงไปหน่อยนึง แล้วก็ม้วน กัดคำใหญ่ๆได้เลยค่ะ การทำ pancakes แบบง่ายๆ ส่วนผสมก็จะมี แป้งสาลี หนึ่งร้อยกรัม ต่อนม สองร้อยมิลลิลิตร ไข่ไก่ หนึ่งฟอง แล้วก็เกลือหนึ่งหยิบมือ เกลือหนึ่งหยิบมือนะคะ ใส่ลงไปก่อนเลย จากนั้น ใส่แป้ง ตีไข่ ใส่ลงไป มีตะกร้อมือ หลังจากนั้นเราก็เติมนม ค่อยๆตีทุกอย่างให้เข้ากัน ตีให้ทุกอย่างเนียนเข้ากัน แล้วก็ใส่นมส่วนที่เหลือ เวลาเติมนมก็แบ่งเติมทีละครึ่ง ได้ประมาณนี้ ได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้พร้อมใช้การได้แล้ว เรามาเริ่มเบรก pancakes กันเลยค่ะ กระทะของครูใช้หลายที่แล้ว ก็จะมีรอยไหม้ แต่ไม่เป็นไร เออ ใส่น้ำมันลงไป ต่อแผ่นประมาณไม่เกินหนึ่งช้อนชานะ น้ำมันหนึ่งช้อนชานะคะ เกลี่ยน้ำมันให้ทั่วกระทะ เราก็พิสูจน์ลงไปว่ากระทะพร้อมหรือยัง ตัก pancakes มาหน่อยนึง ตักเนื้อแป้งมาหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ลองหยดลงไป ถ้ามีเสียงสู้แบบนี้พร้อมแล้วค่ะ อ่า ทีนี้เราก็ ใส่แป้งลงไปเลย ขณะเดียวกันก็ ให้เกลี่ยแป้ง pancakes ให้ทั่วกระทะ โดยการจับที่หูกระทะนะคะ แล้วก็ตะแคง ให้ pancakes ไหลไปรอบๆ ให้ทั่วกระทะนะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าหน้า pancakes ก็จะเริ่มแห้ง มีรูหน่อยนึงไม่เป็นไรนะคะ มีฟองอากาศอยู่ข้างใน อ่า เราก็ใช้มือแตะดู ไม่มีแป้งติดมือแล้ว แตะดู แสดงว่า เราสามารถกลับหน้า pancakes ได้แล้วนะคะ สวยงาม อันนี้ก็สุกแล้วนะคะ ง่ายมาก ใครๆก็ทำได้ค่ะ ขอให้สนุกสนานในการทำ เอาไว้เจอกันคราวหน้า คลิปนี้สวัสดีนะคะ บ๊ายบายทุกคน